ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับเวลานี้ก็เป็นเวลาใกล้ที่บรรดาท่านพุทธบริษัทจะหลับและบางทีบรรดาท่านพุทธบริษัทบางท่านอาจจะเริ่มหลับบางแล้วก็ได้ไก็ไม่เป็นไรไม่ใช่เวลาบังคับแต่ก่อนจะหลับก็มาฟังทำกันก่อนถึงและวิธีแนะนำแนวการปฏิบัติ แต่ถ้าบังเอิญบรรดาท่านพุทธบริษัทฟังเรื่อยๆไปจิตอยู่ในธรรมแล้วก็จะหลับก็อย่าดึงไว้ปล่อยให้หลับไปเลยเพราะท่านถือว่าขณะใดที่จิตฟังธรรมอยู่จิตพอใจในธรรมนั้นแล้วก็หลับไปขณะที่หลับถือว่าจิตทรงชาในธรรมนั้นจนกว่าจะตื่นเป็นการได้กําไรมากการแนะนําบรรดาท่านพุทธบริษัทในยามนี้เป็นเพื่อนก่อนนอน และเพื่อบรรดาท่านพุทธบริษัทจะได้ทราบแลอเตือนใจไว้ว่ากรรมฐานที่บรรดาท่านพุทธบริษัทปฏิบัติได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในมโนมยิทธิยังไม่ถึงที่สุดความดีของพระพุทธศาสนาะ <c oughs> เป็นความรู้ที่องค์สมเด็จพระสมรัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนําเป็นการยืนยันคําสอนของพระองค์ที่พระองค์ทรงแนะนําว่า คนเกิดตาคนที่ตายไปแล้วยังไม่มีสภาพศูนย์ถ้าสร้างความชั่วก็ต้องไปตกนรกบ้างเป็นเปรตเป็นสุรกายเป็นสัตว์ิดฉานบ้างตามกํากลังของความชั่วถ้าสร้างความดีก็มาเกิดเป็นคนบ้างเป็นเทวดาบ้างเป็นพรหมบ้างถ้าจิตสะอาดที่สุดก็ไปนิพพาน ฉะนั้นในฐานะที่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายมีความเคารพในองค์สมเด็จพระวิชิตมานตั้งใจปฏิบัติความดีตามท่านก็จงพยายามตัดความชั่วที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าเป็นความชั่วคือความชั่วในอุทมบริกาสรสรที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเป็นอุปกิเลสอันนี้เขาบรรดาท่านพุทธบริษัททุกคน อย่าเข้าไปครบเก่าปกิเลสทั้งหมดไม่ว่าข้อใดข้อหนึ่งทั้งหมดแล้วก็ถ้าว่าสงสัยว่าดูได้ที่ไหนก็ในเทพอธิบายอุทุมบริกาสูดมีในนั้นมีครบถ้วนเป็นคำสอนพระพุทธเจ้าโดยตรง <S 2> <S 2> <S 2> อุปะกระแบลเข้าไปใกล้มั่นกิเลสเป็นความชั่วหรือความเศร้าหมองเรื่องวจิตเลวอย่าเข้าไป ถ้าจิตเลวที่อย่างเดียวกายก็เลววาจาก็เลวคำแนะนำคำสั่งสอนใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงตรัสว่าเป็นของดีหนึ่งความดีขั้นสเก็ตของพุทธศาสนาที่พระเจ้าทรงสอนจงพยายามทรงความดีนั้นให้ได้ <c oughs> ถ้าความดีขั้นสเก็ตไม่ถึงอย่างดีเดีายวอื่นเราก็ดีไม่ได้ อย่าทนงตนว่าดีตายแล้วต้องไปอบายภูมิแน่แล้วก็บริการนี้สองความดีขั้นเปลือกความดีขั้นเปลือกนี่เป็นความดีขั้นทรงฌานโลกีนั่นก็คือหนึ่งทรงศีลให้บริสุทธิ์ไม่ทําลายศีลด้วยตนเองไม่ยุยงส่งเสริมบุคคลอื่นให้ทําลายศีลไม่ยินดีเมื่อบุคคลอื่นทําลายศีลแล้ว แล้วก็พยายามระง,งับที่วร์ห้าประการที่วณ์ห้าประการก็ได้แกนหนึ่งความพอใจในเพศตรงกันข้ามคือกามารมณ์ขณะนี้เราจะหลับแล้วนี่ตัดอารมณ์ใจให้เป็นสุขเสียจะไปยุ่งเรื่องนั้นจิตไปคิดเรื่องนั้นมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเวลานี้เราทำสบายใจสบายเป็นตัวของตัวเองสองตัดความไม่พอใจขึ้นชื่อว่าความโกรธความไม่ชอบใจบคุคคลใดเลิกไปเสีย <c oughs> ถ้าเรายังไม่เป็นพระอนาคามีมันก็เลิกจริงๆไม่ได้เลิกใช้โชคเราก่อนจะหลับทำจิตให้เป็นสุขสามความมึนงงซึมในอารมณ์ของร่างกายรักทำกำลังใจให้ปลดโปรงตัดอารมณ์นั้นไปแต่ว่าถ้าฟังไปฟังไปมันงงจะหลับก็ปล่อยหลับเลยไม่ต้องถึงเอาไว้จะเป็นการทรมาน ใจิตใจฟังธรรมพอใจในธรรมเป็นที่พอใจแล้วฟังได้แค่ไหนหลับแค่นั้นใช้ได้ขนาดหลับถือว่าทรงฌานในธรรมนั้นจึงกว่าจะตื่นเป็นกำไรมากข้อที่สความพุ้งสร้างเกินไปเสียฟฝหูฟังธรรมแต่ใจคิดอย่างอื่นนอกรูกนอกทางมันอาจจะมีบ้างเป็นของธรรมดาแต่จพยายามยับยั้งว่าเราจะตั้งใจงทรงธรรม ข้อที่หความสงสัยในคําสอนและผลการปฏิบัติจะไม่มีในเราความสงสัยในพระเจ้าในพระธรรมพระสงฆ์จะไม่มีในเราแค่นี้พอใจแล้วหลังจากนั้นองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงตรัสว่าจิตทรงพรมีหารสี่คือจิตนี้คิดอยู่เสมอว่าเราจะไปมิตรทีดีของคนและสัตว์ทั่วไปทั้งโลกเราจะไม่มีเวรไม่มีภยัยไม่เป็นศัตรูกับใคร ข้อดีสองเราจะมีความสงสารปรารถนาเกื้อกูลคนสัตว์ทั้งโลกให้เป็นสุขตางกำลังที่เราจะพึงทําได้ข้อดีสามเราจะไม่ฉาดิสยาใครเพราะยินดีเมื่อค,คนอื่นได้ดีแล้วก็พร้อมจะปฏิบัติด,ดีตามเขาข้อดีสี่เราจะวางเฉยใครเพื่องพร้ำจะไม่ซ้ำเติมจิตคิดเมตตาปราณีไว้เสมอ ถ้าทรงอารมณ์ได้ตามนี้องค์สมเด็จพระจินสรีตรงตัดว่าเป็นผู้เข้าถึงกับเปลือกความดีที่พระองค์ทรงสอนแต่ว่าเปลือกความดีนี่เป็นเปลือกที่ทรงชานโลกีบัรดาแานพุทธบริษัทไม่ต่ำเลยถึงแม้ว่าเราจะเป็นพระอริยเจ้าไม่ได้ถึงแม้ทรงอารมณ์ตามนี้ก็ถือว่าพอเอาตัวรอดที <c oughs> ่ว่าพอ,อาตัวรอดนั่นก็นหมายความว่าตกนรกยากหน่อย ที่าไม่ตกนรกเลยนะไม่ได้ถ้าเผลยังตกนําหนักความดีที่ปฏิบัติต่อไปเข้าถึงกับพีนั่นก็คือว่าพระเพื่อสัมมาวุตเตเจ้าตรัสว่าทำปุกเพนีวาสา,านุปสิญาาให้เกิดขึ้นคือการลรึกชาติการนรึกชาตินี่หาว่าท่านทั้งหลายปฏิบัติผ่านระยะที่สองที่สามครูเขาก็สอนมาแล้วขอให้ส่งกำลังใจไว้ทำให้มันคล่องอย่าประมาทในในใน,ในชีวิต ยัยคิดว่าเราดีจะเกิดการพลาดพลังแล้วกาความดีถึงกันส,สมเด็จพระสัมมาทูตเจ้ากล่าวถึงทิพยคุยานอย่างเข้มที่เรียกว่าโจตูปปาติยาน <c oughs> <c oughs> คือได้ยินชื่อคนสัตว์ได้เห็นคนนั้นสัตว์จะรู้ได้ทันทีว่าท่านคนนี้ก่อนเกิดมาจากไหนได้ยินชื่อคนตายแล้วสัตว์ตายรู้ได้ทันทีว่าท่านคนนี้ไปเกิดที่ไหนอย่างนี้ที่ว่าถึงกัน ครูก็สอนบรรดาท่านพุทธบริษัทแล้วคอยส่งกำลังไว้พยายามทำให้คล่องจิตจะมีความสุขแน่นอกจากนั้นยานแปดประการคือ,อหนึ่งที่ประคุย,ยานเห็นผีเห็นนรกเห็นสวรรค์เห็นพรมเห็นอะไรได้ทุกอย่างด้วยกำลังใจเราก็ปฏิบัติได้แล้วเป็นปัจจัยให้พ้นจากความสงสัยในคำสั่งสอนขององค์มสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้า ที่บางท่านบอกว่าเทวดาไม่มีพรหมไม่มีนรกสวรรค์ไม่มีอันนี้ความจริงมันมีเราจะได้ไม่สงสยัยท่านว่าไม่มีก็เป็นเรื่องของท่านแต่พระพุทธเจ้าว่ามีเราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราก็เชื่อพระพุทธเจ้าสำหรับท่านพูดนั้นที่พูดท่านจะไปอะไรเป็นเรื่องของท่านอย่าไปสนใจแล้วก็สำหรับข้อที่สองจุตูปปาติยาน ยานนี้รู loser, ้การเกิดเกิดจากการดับของคนและสัตว์ที่พูดมาแล้วว่าเห็นคนเห็นสัตว์รู้ชื่อคนรู้สู่อชื่อสัตว์ทราบได้ทันทีว่าท่านันนี้ก่อนเกิดมาจากไหนอินชื่อคนตายและสัตว์ตายทราบได้ทันทีว่าตายแล้วไปอยู่ที่ไหนปุปเพนิวาสานุสติยานตลึกชาติได้เป็นเหตุให้ทบทวนชีวิตของเราเอง ว่าการเกิดมากี่ชาติมันเป็นสุขเป็นทุกข์ขนาดไหนเป็นคนบ้างเป็นสัตว์บ้างเป็นเปรตบ้างสัตกายบ้างเป็นสันรกบ้างเป็นมาแน่เป็นเทวดาบ้างเป็นพรหมบ้างเป็นแน่แต่ไม่มีการทรงตัวสู้ไปนิพพานไม่ได้ทำใจลดมณะทิฏฐิได้เยอะต่กิเลสได้มากตีตังสยามฤกษ์กาลอดีตอนายตาตังสยาุเหตุการน์ยนายคด ป,จจป,ญญปัจจุบันนางสัญญาณุเหตุการณปัจจุบันยะถากรรมุตายานกกรู้กฎข้องกรรมว่าอะไรทําให้เรามีความสุขทาให้เรามีความทุกข์และคนที่มีความสุขและคนที่มีความทุกข์มีอะไรเป็นเหตุอย่างนี้องค์สมเด็จพระอรหโลกเทศสสอนญาณแปดไว้ให้เรามีความสุขใจถึงแม้เรายังจะไปนิพพานไม่ได้จะไปสวรรค์ไม่ได้จะไปพรหมไม่ได้ยังอยู่เป็นคนอรารมณ์ติก็เป็นสุข เพราะรดาท่านพุทธบริษัททําให้คล่องตัวจะมีประโยชน์ทั้งทางโลกและทางธรรมทางโลกประกอบอาชีพอะไรอยากจะรู้คนาดดีและเลอยอย่างไงเรารู้จะได้ไม่ขาดทุนไม่ขาดรอนปีไหนน้ําจะท่วมมากปีไหนจะแ้งมากเกินไปปีไหนแอันรายจะเกิดขึ้นกับพืชผลเราทราบจะได้หาทางป้องกันและหลีกเลี่ยงการขาดทุนในชีวิตท่งตัว และเราก็สามารถจะรู้บุญของเราที่สั่งสมมาแล้วแต่อดีตจนทั้งถึงปัจจุบันนี้บุญบัสนาบารมีของเรานั้นอยู่ขั้นไหนจะไปเป็นเทวันาได้ไหมไปเป็นพรมได้ไหมจะไปนิพพานได้ไหมเราทราบขาดตกบก,กพร่องอะไรบ้างเราทราบการปฏิบัติถึงแค่นี้เข้าถึงแก่นแต่อย่าลืมนะญาติโยมพุทธบริษัทธรรดาเพื่อนพิสูจ์สมาเนร แต่นี้เป็นฌานโลกียังดีไม่พอต้องศึกษาระบบความเป็นมาของพระอริยเจ้าแต่พระอริยเจ้าท่านเราจะท่านจะไปจะเป็นพระอริยะแล้วไม่เป็นน่ไม่สาคัญเดินตามท่านไปเรื่อยๆได้ดีไม่มากได้ดีคราวทีละน้อยๆก็ยังมีความดีเข้ามาติดเราถ้าทําไปแล้วจนย่าหลงตัวคิดว่าเป็นพระอริยเจ้ามันจะเป็นผลร้าย คิดไว้เสมอว่าถ้าเรายังไม่ถึงพรนิพพานเพียงใดเรายังไม่ดีต้องหาแสวงหาความดีต่อไปเดินตามทางกพระอริยเจ้าเขาเดินอย่างนี้คือหนึ่งบารมีสิบารมีสิบรดยการต้องประจำใจไว้เสมอได้กันหนึ่งทานนบารมีคิดว่าเราจะให้ทานแทนการที่เราจะแย่งทรัพย์สมบัติของคนอื่น ถ้าคิดไว้ยังไม่ได้ให้จัดเป็นจาคานุสติกรมาฐานเป็นฌานคิดว่าเราจะรักษาศีลศึกษาศีลที่เราปฏิบัติตามฐานนะถ้าศีลมีกิจขาบทระมัดระวงังศีลไม่บกพร่องการเอาจิตเข้าไประมัดระวงังศีลไม่บกพร่องอย่างนี้ถือว่าเป็นเป็นฌานในศีลานุสติกรมาฐานตลอดเวลา สามเนคขมะบ,บรม,มีการท้บบทพยายามระงับดีวรนห้าร,รายการแย่ครอบงำใจและพยายา,ามหาทางตัดสังโยน์ทั้งสิบรยายการให้หมดไปจากกาลวางใจตามที่ทำได้ค่อยๆทำและปัญญาบรม,มีก็พิจารณาคำสั่งสอนงองสมเด็จปินสีหาทางตัดโลภโทสะโมหให้สิ้นไปวิญะาบรม,มีมีความแกวแก้งแก้วคล่องแคล่ว มีความแกล้วกลาต่อสู้ตัวศักดไม่ท้อถอยการปฏิบัติความดีนี่ความชั่วมันคเข้ามาทําลายอยู่เสมอต้องต่อสู้ไม่ยับยัง้งมันแพ้มั่งเราแพ้มั่งแพ้ก,กันแพ้ต่อต่อไปเราจะไม่แพ้เลยและขันติบามีต้องอดทนต่อสู้การต่อสู้ไม่ว่าอะไรทั้งหมดต้องอดทน ไช่ไม่อดทนไม่ช่าก็ถอยหลังแพ้เขาต้องต่อสู้ไปยันเอาเข้าวความตายเป็นเครื่องเป็นเดิมพันกันสัจจะบารมีตั้งใจว่าจะทําความดีจะต้องทรงความดีให้ได้ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงอน,นิฐานบารมีสร้างกําลังใจไว้ว่าเราต้องการนิพพานความดีใดที่องค์สมเด็จพระจิตมายกล่าวว่านิพพานเขาปฏิบัติกันอย่างนี้เราทําตามนั้นไม่ถอนตัวไม่ถอนใจ เมตตาบารมีทำจิตใจให้แจ่มใสหน้าตาชุ่มชื่นวาจาไพเราะอย่างนี้จะเป็นที่สบายใจทั้งเราและเขาผู้รับฟังผู้เห็นหน้าอุมเบกขาบารมีอะไรที่เข้ามาเป็นเครื่องทรมานกายทรมานใจอดทนเข้าไว้วางเฉยไม่ดิ้นรนไม่แสดงการกับทุกสัาานใจจะมีกำลังความดี กรมีสิบรายการนิบันดาท่านพุทธบริษัททุกท่านต้องทรงอารมณ์ให้ได้ค่อยๆรักษาอย่าคิดว่าทำวันเดียวได้มันก็พลาดบ้างเผลอบ้างเป็นของธรรมดาแต่คิดว่าวันหนึ่งสามารถจะต้องทรงอารมณ์นี้ให้ดีให้ครบทนนับสิบระการอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงไม่ใช่นั่งภาวนารักษาอารมณ์ตามนี้อย่างน้อยหนึ่งชั่วโมง ทางที่ดีตื่นขึ้นเชา้าส่งอารมณ์นี้ให้ปกติสิบชั่วปีการและหลังจากนั้นก็ไปดูจริยาของพระอริยเจ้าคือจริยาของระโสดาบันเมื่อวานนี้ได้พูดแล้วว่าความจริงปะโสดาบันมีอะไรไม่มากนะักแต่ต้องส่งอารมณ์ไว้เรื่อหนึ่งมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันต้องตาย สองไม่สงสัยในความดีของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพระธรรมและของพระอริยสงฆ์ยอมรับนับถือโดยไม่มีความสงสัยและแข่งใจสามทรงสินห้าก,ากรรมบท1สิบไว้ครบถ้วนจะพาะสินห้านีา่นไม่พอต้องกรรมบท1สิบด้วยจิตที่มีความสุขคือหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์สองไม่ลักทรัพย์สามไม่ประพฤติผิดในกรรม สไม่ดื่มสุรามีไรห้าไม่พูดมุสาวาทพูดเฉพาะความเป็นจริงหไม่พูดคำหยาบพูดเฉพาะวาจาอ่อนหวานเจ็ดไม่พูดส่อเสียดให้เขาแตกเล่ากันและไม่นินทาชาวบ้านพูดแต่วาจาที่เป็นประโยชน์มีความสามคัคคีแล้วก็แปดจะพูดเฉพาะวาจาที่เป็นประโยชน์อย่างเดียววาจาใดที่ไร้ประโยชน์เราจะไม่พูดวาจานั้น กล้าวกำลังใจของเราจะไม่เพ่งเล็งโลกคือหมายความขึ้นชื่อว่ามนุษย์เซนโลกทีวโลกอะพมโลกเราเห็นว่าไม่ดีไม่เป็นแดนพ้นทุกจริงเราเหล่าเราบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงเราต้องการนิพพาน <c oughs> จะไปได้หรือไม่ได้ไม่สาคัญพยายามเดินไปเดินจริงๆไม่ถอยหลังสักวันหนึ่งข้านามันต้องถึงนิพพานแน่ คนที่หวังนิพพานอย่างน้อยที่สุดก็มีความดีประจําใจเป็นที่ชอบใจเป็นที่รักขอมคนทั้งหลายมีความสุขแล้วก็การต่อไปก็นั่นัจะมีข้อที่สิบเราจะไม่คิดประทุษร้ายใครไม่จองล้างจองแผลงใครจะเป็นคนให้อภัยไว้เสมอถ้าไม่เกินวิสัยแต่ข้อนี้ก็เป็นธรรมดาถ้าเรายังไม่เป็นพระอนาคาม,มีมันก็ต้องมีอยู่บ้าง มันมีก็พยายามระง,งับมาจิตใจมีสติสมัมปชัญญะสมบูรณ์ก็เป็นธรรมดานะความโกรธก็ต้องมีถ้ายังไม่เป็นพระอนาคามีถ้าพยายามห้ามความโกรธห้ามไม่ไหวก็ต้องโต้ตอบบ้างเป็นของธรรมดาแต่การโตตอบค่อยใช้เหตุใช้ผลเป็นสําคัญยายแช้อารมณ์โทสะเข้าโต้ตอบจะดีมากแล้วก็ใช้อดอดกลั้นการนิ่งไว้หมาก ฝืนยิ้มไว้เสมอ,สมอไม่ช้ารมใจจะเป็นสุขจะมีความเยือกเยน็นอารมณ์โกรธจะค่อยๆเบาลงไปแต่การสุดท้ายการทําความเห็นให้ถูกการทําความเห็นให้ถูกก็หมายว่าไม่ขัดใจพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าบอกนะรกมีเราก็มีเปรตสุรกายมีแล้วก็ว่ามีเทวดาหรือพรหมมีแล้วก็วมีนิพพานมีแล้วก็วมี เราว่ามียังไงเพื่อการปฏิบัติในมโนยิทิไม่มีอะไรสงสัยแล้วพบหมดทุกอย่างที่พระเจ้าทรงสั่งสอนเป็นนั้นว่าถ้าทําได้อย่างนี้เราก็ถึงแก่นแล้วก็ต่อไปสาหรับพระโสดาบันมีจิตใจรักพระนิพพานเป็นอารมณ์เรื่องพระนิพพานในบรรดาท่านพุทธบริษัทท่านที่ได้มโนยิทิแล้วย่อมไม่สงสัยเอาใจไปตั้งไว้ที่นิพพานให้เป็นปกติ ช้ามืดตื่นขึ้นใจตั้งอยู่อัที่อารมณ์ของพระนิพานก่อนจะหลับเอาใจตั้งไว้ที่อารมณ์พะนิพานให้หลับไปจะดีมากจิตจะเป็นสุขเวลาตื่นขึ้นวันทั้งวันจะมีสุขวันนี้พูดถึงประโสดนาบันแล้วย้อนอินิทประสดนาบันไม่มีอะไรหนึ่งมีชีวิตมีความรู้สึกว่าต้องตายสองคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์สามีศสินบริสินห้าบริสุทธิ แล้วก็สี่จิตมุ่งเฉพาะมณิพานมีเท่านี้เองตั้งใจคิดตามท่านปฏิบัติตามท่านเราจะเป็นหรือไม่เป็นอย่าคิดว่าเราเป็นอย่าหลงว่าเราเป็นต่อมาอารมงพระอนาคาม,มีก็มีอารมเท่าพระโสดาบันพระนาคาม,มีก็ดีเอ้าขอโทษ <c oughs> แม่รมคำพราสกิทาคาม,มีนี่คอมันแห้งเซ <c oughs> มหามันกัดคอ พระสิทธาคามีก็มีอารมณ์เท่าประโสนดาบันคือคิดว่าจะตายมีไม่สงสยัยในคุณพรระัตนาไตรมีศีลบริสุทธิ์มีจิตต้องการพนิพานแต่มีจิตบรรเทาความโลภความโกรธความหลงจิตบรรเทาความโลภหมายความว่าฌานในจาขคานุติกรรมฐานคิดแย้ทานอารมณ์สูงขึ้น ถ้าไม่ดิ้นหลนในทรัพย์สมบัติเกินไปก็ทําทุกอย่างมีความขยันมันเพียงแต่ไม่ดิ้นเกินพอดีมันเท่าความโกรธก็หมายความระานาคาม,มีมีความเข้มข้นในพรมิหารสีโกรธช้าหายเร็วให้อภัยเร็วนั่นใช้พรมิหารสีเป็นเครื่องค้าจุนคุมใจไว้เสมอมันเทาความหลงเห็นว่าความโลภก,ก็ดีความโกรธก็ดีเป็นปัจจัยของความทุกข์ ยังหาทางตัดกำลังใจพ้นจากความโลภและความโกรธทั้งสองระการโยบันดาท่านพุทธบริษัททุกท่านการบรรเทาความโลภให้ใช้จารคานุสติกรมฐานเรายังไม่มีทรัพย์จะให้แต่คิดว่าเราจะให้ไว้เสมอถ้าให้พอกำลัง่าให้เกินกำลังเท่านี้ความโลภจะบรรเทากำลังใจของเราคิดว่าเราจะไปมิตรีดีของคนสัตว์ด้เหตุผล คนที่ทําให้เราโกรธเป็นท่ายของกิเลสเราไม่ถือเรือกว่าไม่ถือคนบ้าไม่ว่าคนเมาอย่างนี้จะค่อยๆบรรเทาความโกรธลงได้มากค่อยๆทําไปกําลังใจของเราไม่ถึงพระอนาคามีเพียงใดความโกรธต้องมีอยู่แต่ให้โกรธช้าลงไปนิดเบาลงไปหน่อยเป็นที่พอใจของเราแล้วอารมณ์จิตจะม็นสุขอรรัฎดาท่านพธบริษัทรบกวนเวลามาก็มากแล้ว ก็ขอ,อยุติไว้เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแดบ,บรรดาท่านพุทธาศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี